ทีนี้เรามาดูการออกแบบวีซ่า TSL กันค่ะเพื่อนๆ รายงานนี้มาจากเว็บไซต์ของรัฐบาลโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งให้ความชัดเจนเกี่ยวกับหัวใจสำคัญของวีซ่านี้ ที่ใครสนใจอยากมาทำงาน UK ต้องคิดแล้วว่าจะโอเคกับตัวเองหรือเปล่า ลักษณะชั่วคราวของตำแหน่งงานนะคะ เพื่อนๆต้องแยกความเข้าใจตรงนี้ออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คืออายุขัยของตำแหน่งงานในรายการ TSL ค่ะ ระยะเวลาก็คือ 3 ปีนะ แม็กแนะนำว่าตำแหน่งงานที่อยู่ในรายการ TSL โดยปกติเนี่ยจะถูกใส่ไว้เป็นระยะเวลา 3 ปีค่ะ นี่คือเวลาจำกัดนะคะที่นายจ้างสามารถสปอนเซอร์คนต่างชาติเข้ามาทำงานในตำแหน่งนั้นได้ การทบทวนใหญ่ก็คือพอครบ 3 ปีแม็กจะทำการทบทวนว่า 1. ยังขาดคนอยู่ไหม 2. แผนที่เคยเสนอมาทำจริงไหม ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วนะคะ หายขาดแคลนหรือว่านายจ้างไม่ยอมฝึกคนในประเทศ ตำแหน่งงานนั้นก็จะถูกยกเลิกออกจาก TSL ทันที ต่อมาก็คือแม็กต้องการแผนการจ้างงานหรือว่า job plans ค่ะ ที่บอกว่าเราจะทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนใน 3 ปีนี้ ถ้าภาคอุตสาหกรรมรีบทำแผนแบบขอไปที หรือว่าขาดรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ แม็กอาจจะให้โอกาสแค่ 18 เดือน ซึ่ง 18 เดือนเนี่ยเหมือนเป็นช่วงทดลองงานค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่แสดงความคืบหน้าจริงจังนะ แม็กก็อาจจะยกเลิกตำแหน่งงานนั้นออกไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่รอให้ครบ 3 ปีนั่นเองค่ะ เรื่องระยะเวลาวีซ่าส่วนบุคคลเนี่ยแม็กเสนอให้วีซ่า TSL มีอายุระหว่าง 3-5 ปีค่ะเพื่อนๆ สูงสุด 5 ปีต้องกลับบ้านนะสำคัญที่สุดก็คือเมื่อครบ 5 ปีก็ต้องกลับบ้านค่ะ เพราะว่า TSL เป็นเพียงวีซ่าชั่วคราวนะคะ จึงไม่มีสิทธิ์ยื่นขอถาวรหรือว่า ILR เพื่อตั้งรกรากในอังกฤษได้เลยนะคะ เราเรียกง่ายๆว่านี่คือแรงงานเช่าค่ะ ที่เข้ามาทำงานตามสัญญาเท่านั้นนะ ทางออกสู่ถาวรก็ต้องบอกว่ามีค่ะ หากคุณเข้ามาด้วย TSL แล้วก็มีความสามารถยกระดับทักษะหรือว่าหางานในบทบาทที่มีทักษะสูง RQF Level 6 ขึ้นไปที่เข้าเกณฑ์ Skilled Worker Visa ได้ คุณก็สามารถเปลี่ยนวีซ่าในอังกฤษได้เลยจ้าแล้วก็ Skilled Worker Visa นี่แหละค่ะก็เป็นเส้นทางเดียวที่จะนำคุณไปสู่สิทธิ์ในการตั้งถิ่นฐานถาวรได้ในที่สุดนะคะทีนี้มาถึงข้อกำหนดที่เข้มงวดที่สุดของวีซ่า TSL ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนสนใจนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันเรื่องนี้กันก่อนเลยเนาะ นั่นก็คือข้อจำกัดเรื่องครอบครัวนะคะ นี่คือสิ่งที่เข้มงวดที่สุดค่ะ กฎการเข้าเมืองที่เพิ่งประกาศไป เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2025 ยืนยันชัดเจนว่า ใครก็ตามที่เข้ามาทำงานในตำแหน่ง TSL จะไม่ได้รับอนุญาตให้พาคู่สมรสหรือว่าบุตรเข้ามาในสหราชอาณาจักรได้อีกต่อไปนะคะ พูดง่ายๆก็คือคุณต้องเดินทางเข้ามาทำงานคนเดียวเท่านั้น ภาษาอังกฤษเนี่ยกำหนดให้ผู้สมัครต้องมีทักษะภาษาอังกฤษไม่ต่ำกว่าระดับ B1 และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเงินเดือนนะคะ อีกประเด็นที่คุณต้องจับตามองก็คือเรื่องเงินเดือนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้คำตอบสุดท้ายนะคะ แม้กำลังทบทวนอย่างหนักว่าเกณฑ์เงินเดือนขั้นต่ำสำหรับงานทักษะกลางเนี่ยควรอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศข้อเสนอแนะอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนธันวาคม ปี 2025 ก็คือปลายปีนี้นั่นเองนะคะ